กรมอุตุพยากรณ์แจ้งเตือนพื้นที่ 49 จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 19 กันยายนนี้ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม อยุธยา ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา ตรัง สตูล ยะลา และนราธิวาส นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 19 กันยายนนี้ กรมอุตุพยากรณ์แจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเย็นวันที่ 18 กันยายน 256